สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะช่องมาดามฝรั่งขี้นกจ้ามื้อนี้มีแนวสิให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะโอ้ยจะแม่นอันนี้เหี่ยวคักเหี่ยวแน่อันมีแนวสิให้เบิ่งค่ะ อันน้องคนไทยน่ะเพิ่นไปบ้านเฮาเนาะบัดนี้เพิ่นไปติดโควิดเพิ่นเลยอยู่บ้านดน เพิ่นอยู่อีกเมืองหนึ่งอีกหม้องหนึ่งของตัมเปเร่นี่ล่ะค่ะที่นี่เห็นเป็นเพื่อนใน Facebook กันเนาะเพิ่นก็เลยว่า พี่สิเอาหยังบ่ว่าซั่นน่ะตอนแรกแม่นเฮานี่ล่ะถามเพิ่นไปว่าอั่นสิฝากหยังได้บ่เนาะให้น้องเพิ่นหิ้วให้เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยว่า อันได้อยู่ค่ะ อันใหญ่บ่คันอันใหญ่น่ะย้านแบบกรีดกระเป๋าว่าซั่นเนาะเทิงลูกเทิงเต้าเขาเจ้าเนาะก็เลยว่าบ่ใหญ่ดอกอันน้อยๆว่าซั่นก็เลยโทรไปบอกลูกชายว่าแม่อยากได้ไมค์ไมค์อิหยังแม่ไมค์เวลาแม่สิเฮ็ด YouTube นี่เสียงมันบ่ได้ยินก็เลยว่าจั่งซี้เนาะลูกชายก็เลยว่าสิเอาแบบใดล่ะไมค์นั้นมืดบ่อยากได้ไมค์สิเอาแนวใดว่าซั่นว่าก็เลยไปเห็นน้องคนหนึ่งนั่นเขารีวิวไมค์น้องอ่าเลาชื่ออิหยังล่ะน้องน้อยๆตัวน้อยๆนั่นนะลืมแล้วเมื่อวานนี่ก็ยังเข้ามาหาพี่การอยู่เดะอ่าน้องอิหยังดอกเดี๋ยวก็คิดเดี๋ยวก็คิดออกดอกมันสิละคนเฒ่า อันลูกชายก็เลยก็เลยว่าซื้อให้แม่แหน่สองอันเด้ออยากได้ไมค์หลายเนาะลูกเลยว่าเอาไปหยังหลายแท้เอาเอามาไว้เพียแล้วเนาะหาเฮ็ดอันแรกว่าเฮ็ดพังแล้วก็ตะอันใหม่อีกเนาะนี่ค่ะ แนวอยากได้เขาเจ้ามาฮอดแล้วเขาเจ้าก็เลยโทรมาบอกว่า พี่หนูมาถึงแล้วนะ พี่จะมาเอาของเลยไหมซะนี่นะว่าก็เลยถามนางว่า หนูหนูได้เอาอิหยังมาแหน่ของกินมีบ่เลยว่าจั่งซี้นางก็เลยว่า พี่หนูอั่นโอ้ยหันก็แต่เว้าไปก็หันหนีเด้อันอันนี้ก็ได้ อันพี่หนูเอาของกินมาโอ๊ยโอ๊ยอันมีหวายว่าซั่นเนาะหวายเขาอบ อันนึ่งมาแล้วนะ มีหวาย มีเห็ดเผาะ มีแมงว่าซั่นแมงกิลีดน้อยนะ มีขี้เหล็กว่าซั่นโอ้ยก็เอาแล้วเนาะก็อยากอยู่เนาะก็เลยว่าเอาเอาเอาเดี๋ยวมื้อแลงเลิกงานแล้วมื้อนี้ผัดไปเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะซุมื้อผัดหยุดอยู่ดอก โควิดหยุดมาสองเดือน มื้อนี้เป็นมื้อมื้อที่ว่าเจ้านายว่าก็ให้กลับไปเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะก็กลับไปเฮ็ดงานแล้วก็ฮอดแต่เลิกมานี่ล่ะค่ะฮอดแต่เลิกงานมาจั่งค่อยว่ามื้อนี้บ่ได้นำหมู่บ่ได้ไปเฝ้าหมู่เพิ่งสิมาเฝ้าเพิ่งสิมาถึงบ้านนี่เนาะค่ะเนาะอันเวลามันบ่เท่ากัน ฟินแลนด์กับอยู่บ้านเฮาเนาะกับเมืองไทยเนาะหมู่เพิ่นไล่ไปแล้วก็มีการก็มาบ่ทันเนาะค่ะเนาะอันนี่ค่ะโอ๊ยสิผิดบ่เนี่ยเอาขึ้นมาจั่งซี้โอ๊ยบ่ผิดดอกเนาะอันสิเปิดเบิ่งเนาะค่ะเอามาสองอัน ถุงเพิ่นนั่นเป็นหนังอย่างดีดูค่ะดูสิเฮ็ดเป็นบ่ล่ะบาดที่นี่ เฮ้อเฮ้อคือตาอยากหัวแท้ล่ะบาดอิหยังล่ะนี่ เอ้า มันเป็นจั่งซี้ บ่รู้ โอ้ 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 เบิ่งเนาะค่ะเนาะ มันมีอิหยังมาแหน่ อิหยังล่ะจั่งซี้ บ่รู้เรื่องเดะบัดนี้ โอ้ เราสิไปเสียบใส่ไสล่ะ โทรศัพท์เราคือเป็นอีกแนวหนึ่ง อันแนวเสียบมันคือเป็นอีกแนวหนึ่ง บัดงานสิเข้าอีกแล้วบ่ อ๋อย ตายอีกแล้วเรา อืม นี่ อิหยังล่ะจั่งซี้ ไสล่ะหม้องเสียบใส่โทรศัพท์บาด อืม อืม อันนี้หม้องไมค์มันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราสิได้ทดสอบไมล์ใหม่ <laughs> ของใหม่ ของใหม่ โอ้ นี่นี่ นี่ชุดของมันเนาะค่ะเนาะ อันนี้ของชุดนี้ อืม หนึ่งชุด นี่นี่นู่นได้อีกนี่อีก สองชุดค่ะ อันนี้ก็อีกชุดหนึ่ง อืม สั่งให้ลูกซื้อสองอันเนาะค่ะเนาะ จักล่ะ จักสิเฮ็ดเป็นบ่เป็นล่ะลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ซื้อมาแล้วเนาะ จั่งใดก็ได้ อัน อันนี้ของแถมลูกชายหล้าให้มา <laughs> ลูกชายหล้าเพิ่นได้มาพร้อมโทรศัพท์แต่ว่าเพิ่นบ่ใช้เนาะค่ะเนาะ คุณแม่ก็เลยขอ โอ๊ย โอ๊ย คือสีกบ่ได้ล่ะบัดนี้ คือบ่มีกรรไกรล่ะ คือเป็นตายากแท้เบิ่ง สีกทั้งดากมัน อันนี้ อันนี้ อ่า ลูกชายให้ ลูกชายน้อยให้ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ใช้เนาะค่ะเนาะ ฮือ อิหยังล่ะบาดทีนี้ นั่น เป็นจั่งซี้ กะไลนี่ โอ้ เพิ่นซื้อโทรศัพท์หัวเว่ย เพิ่นว่าเพิ่นซื้อมาแล้วเพิ่นบ่ได้ใช้เนาะค่ะเนาะ ให้ ให้คุณแม่เถอะ คุณแม่อยากได้ซะนี่นะว่าบอกลูก <laughs> อิหยังล่ะบัดทีนี้เบิ่งดูนี่ นั่น เขาว่ามันยืดขาออกได้ อุ๊ย อุ๊ย อีหลี อีหลี เบิ่ง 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 ว้าย ว้าย พัว สุดแล้วบ่ล่ะนี่ อ้าย สุดแล้วค่ะ อ้าย บัดนี้ทีนี้ก็ขา อุ๊ย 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 เบิ่งดูพี่น้อง อุ๊ย อุ๊ย เอา เอา คือเฮ็ดบ่เป็นล่ะ นี่ งะออกจั่งซี้พี่น้อง งะขามันออก น่ะ อืม โอ้ย ก็ยาวกว่าอันใหญ่ อันสูงกว่าอันเก่าที่มาดามซื้อมาอยู่ดอกเนาะ เนี่ย ยาวอยู่ สูงกว่าของมาดามสองสามเท่าพู้นแหล้ว โอ้ย ได้ของถูกใจหลาย นี่ล่ะค่ะ ลูกชายหลาให้มา อันนี้ซื้อมานี่ ลืมถามลูกว่ามันชุดละเท่าใดนี่ อืม แบบมันเสีย อืม ลูกชายซื้อมา เดี๋ยวสิลองไมค์ใหม่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าบ่แม่นมื้อนี้ได มื้อนี้เราแต่เลิกงานมาพี่น้องเมื่อยเมื่อย ปวดหัวนำ ซีเรียส ไปเฮ็ดงานแล้วซีเรียส คันไปเฮ็ดงานแล้วเป็นปวดหัวไคแหน่แต่งมนำ YouTube งม YouTube นำนำนำหาเว้านำเพื่อนจั่งซี้ไคแหน่บ่ปวดหัวพออยู่อยู่ โอ๊ยนิสัยบ่ดีอีหลี โอ๊ยมื้อเช้านี่ใจร้ายกลับมามาเห็นแบบนี้สูนสูนบอกพ่อใหญ่ว่าคุณคุณคุณรดน้ำต้นรดน้ำผักรดน้ำดอกไม้ให้ฉันหน่อยนะว่าซั้นกลับมาเลารดแต่น้ำดอกไม้เลาบ่รดน้ำผักกาดโอ๊ยผักกาดเหี่ยวตูบสูบอยู่โอ้ข้อยอยากไห้เบิ่งเบิ่งสิให้เบิ่งอยากไห้นำผักกาดอ๋อยจะเบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งผักกาดข้อยเหี่ยวข้อยคืออยากไห้ใส่พ่อใหญ่แท้ล่ะบาดนี้เป็นหยังจั่งบ่รดน้ำให้แหน่เลาเป็นคนซื่อสัตย์เนาะมื้อวานมื้อเช้านี้เว้าบ่ครบไงบอกว่าคุณรดน้ำดอกไม้ให้หน่อยนะว่าจั่งซี้ก็แม่นความเลารดแต่ดอกไม้โอ๊ยงึดหลายก็เลยสิบ่ได้กินได้อยากญ้อนพ่อใหญ่ขี้ลืมนี่ล่ะโอ๊ยนายหลายดอกไม้กำลังอั่นกำลังเฒ่าก็สิ <laughs> มื้อนี้บ่มีหยังค่ะแค่แค่บอกอยากบอกว่าไปเฮ็ดงานแล้วก็บ่ได้อั่นนำหาหมู่เนาะค่ะเนาะบ่ได้ไปเฝ้าหมู่เฝ้าพวกเนาะค่ะเนาะมาทักทายเพื่อนๆเนาะค่ะโอ๊ยเมื่อยปวดหัวหลายเลิกงานมาไปเฮ็ดงานก็เครียดย้านแต่เฮ็ดบ่ทันเขาโอ๊ยจักอิหยังดอกเอาส่ำนี้เนาะค่ะเนาะอันเดียวอันโทรศัพท์สิหงายท้องก็ขอบคุณเด้อค่ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามของมาดามเนาะตอนนี้ก็หกร้อยกว่าคนเนาะค่ะขอบคุณหลายๆเอาคือบ่เห็นหน้านางเอกโอ้ยขอบคุณเด้อค่ะที่เข้ามากดติดตามกด Subscribe กดให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะเลิกงานมาแล้วค่ะเป็นแนวนี้ล่ะสิไคแหน่ได้แนวได้แนวมักมาแมงจีหรีดเดี๋ยวสิตำบักหุ่งกินกับแมงจีหรีดเนาะค่ะเนาะโอ้ยสิมันสิแซ่บคักหลายขอบคุณเด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะที่มารับชมคลิปเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ